ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้การจับเวลาสุ่มชื่อและการจัดกลุ่มนะครับ และบอกเลยว่าทั้ง 3 ความสามารถนี้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนของคุณครูทุกท่านอย่างแน่นอนไปพิสูจน์ด้วยกันครับ tatugacamp episode ที่ 4 มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ ในตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับ คุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ 1 ยังไม่ได้สมัครสมาชิกลงทะเบียน สร้างห้องเรียนเพิ่มนักเรียน และเรียนรู้เกี่ยวกับการเช็คชื่อเทคนิคต่างๆ ในการเสริมแรงการให้คะแนนการตั้งค่า และอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 แนะนำให้ย้อนกลับไปรับชมกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะชมคลิปนี้และคลิปต่อจากนี้ได้อย่างดีนะครับ ได้อย่างต่อเนื่องที่สุดนะครับผม แล้วถ้าเกิดดูจบแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้นำ tatugacamp tatugaclass นะครับ ไปใช้ในเทอมใหม่ในปีการศึกษาใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะไปเรียนรู้เมนูหลักๆ 3 เมนูด้วยกัน ก็คือจับเวลาสุ่มชื่อเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ถึง เทคนิคต่างๆ ที่จะนำทั้ง 3 เมนูนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเบาๆ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ TeachdENT Share ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ กดแล้วขอบคุณมากครับ ไปชมกันต่อเลย ก่อนนี้เลยนะครับก็อยากจะพาไปเรียนรู้เมนูจับเวลาก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยอยากจะถามคุณครูทุกท่านว่าเราจับเวลานะครับในกิจกรรมในห้องเรียนไปเพื่ออะไรครับ ผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ว่าประโยชน์ของการจับเวลาในห้องเรียนนั้นมีอยู่มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจับเวลาจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความตื่นตัว มีความตื่นเต้นในการทำสิ่งที่ครูให้ทำมากยิ่งขึ้น เคยเป็นไหมครับ ผมเองเคยเป็นนะครับ นักเรียนในชั้นเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้จับเวลาหลายครั้งเหมือนกันที่นักเรียนเนี่ยก็ทำกิจกรรมนั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่อยครั้งนะครับ ก็ทำไปตั้งนานนะครับ แต่ก็เหมือนว่างานเนี่ยไม่คืบหน้า นะครับ แต่หลายๆ ครั้งนะครับ เมื่อมีการจับเวลานะครับ เขาจะรู้สึกว่านะครับ เขาจะต้องทำให้เสร็จภายในเวลา แล้วยิ่งเป็นการเล่นเกมหรือเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เป็นการแบบ จริงจังมากนะครับ แต่เป็นการแข่งขันกันเป็นเกมสนุกๆเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านเคยลองอยู่แล้วว่า เมื่อมีเวลาเข้าไปจับ หรือมีการจับเวลาในเกม หรือในกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูจัดขึ้นนะครับ ที่ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ ในเว็บในเครื่องมือนั้นมีอยู่แล้วเนี่ย ผลปรากฏว่านักเรียนมีความตื่นเต้น มีความตื่นตัวนะครับ มีความรู้สึกว่าไม่ง่วงนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากจะเล่นเกมนั้นหรือทำกิจกรรมนั้นในเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการจับเวลาจึงมีประโยชน์มากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมเคยได้รับการ แบ่งปันจากคุณครูหลายท่านนะครับ ว่าการจับเวลานั้นนะครับ ก็ควรจะดูด้วยว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เช่น บางกิจกรรมใช้เวลา 5 นาที บางเกมใช้เวลา 10 นาที บางกิจกรรมใช้เวลา 15 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นการจับเวลานะครับด้วยระยะเวลาที่เหมาะสม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการจับเวลาเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเมนูจับเวลากันครับ แน่นอนครับว่านะครับในแต่ละเมนูเนี่ยเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมากๆนะครับ ผมจะกดไปที่จับเวลานะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็จะมี หน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ กี่นาที กี่วินาทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่ม Full Screen ตรงนี้จะมีปุ่ม Reset หรือว่าด้านล่างเนี่ยจะกดเอาก็ได้นะครับ อัตโนมัติเลยคือมี 10 วินาที 30 วินาที 1 นาที แล้วก็ 2 นาทีนะครับ อย่างเช่นผมลองกดนะ นี่นะครับก็จะจับเวลา เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเมื่อหมดเวลาแล้วจะมีเสียงแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่านะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เป็นเสียงกระดิ่งค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ หรือเราจะกำหนดเองตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นกำหนดแล้วก็กดปุ่ม submit นะครับ ระบบก็จะเริ่มจับเวลา ถ้าเกิดต้องการจะหยุดเวลาก็กดปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ ปุ่มหยุดชั่วคราวแล้วก็กดปุ่ม play ต่อได้นะครับ ในกรณีที่บางครั้งคุณครูเดินดูนักเรียนทำกิจกรรมแล้วอาจจะหลงทางนะครับ คุณครูก็อาจจะหยุดเวลาก่อนแล้วอธิบายในช่วงสั้นๆ หลังจากนั้นก็ค่อยให้นักเรียนเริ่มต้นทำกิจกรรมต่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการรีเซ็ตนะครับเป็นการรีเซ็ตเริ่มต้นใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น full screen นะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูในเรื่องของการจับเวลานะครับ ยังไงก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับผม ต่อไปไปดูเมนูที่ 2 ก็คือเมนูของการสุ่มชื่อครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่มสุ่มชื่อนะครับ ซึ่งการสุ่มเนี่ยจะสุ่มได้ 2 แบบให้เลือกด้วยกัน 1 แบบการ์ด 2 แบบวิว หรือว่าแบบกงล้อนะครับ ผมจะลองเป็นแบบการ์ดก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะปรากฏเมนูนะครับ หรือว่าหน้าต่างด้านซ้ายมือนะครับ ที่ขึ้นว่า รายชื่อที่ถูกเลือกนะครับ ผมจะลองกดเริ่มใหม่นะครับโอเคนะครับ สลับการ์ดใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีการสลับการ์ดละ ทีนี้เราก็กดคลิก1ครั้งนะครับ อ๋อเราต้องลากไปใส่ตรงนี้นะครับลากจากตรงกลางไปด้านซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับ ทำไมมันถึงไม่เข้าไปนะครับ โอเคปึ๊บ อ๋อโอเคนะครับลองกด คนไหนเรียบร้อยแล้วกด remove ไปนะครับอ๋อนี่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ ปึ๊บ โอเคกด remove อ๋อถ้าเกิดคนไหนถูกเลือกแล้วต้องกด remove นะครับพอกด remove แล้วมันจะปรากฏชื่อขึ้นมาด้านซ้ายมือนะครับการที่เราสุ่มชื่อแบบการ์ดนั้นนะครับใช้ประโยชน์ในเรื่องอะไรได้บ้างผมเชื่อว่าคุณครูแต่ละท่านน่าจะมีไอเดียอยู่แล้วตอนนี้ผมพยายามนั่งนึกดูนะครับว่าการ สุ่มชื่อในแบบการ์ดนั้นในกรณีที่คุณครูอาจจะต้องการเรียกให้นักเรียนทำอะไรสักอย่างเช่นตอบคำถามสัก3คนนะครับคุณครูก็สามารถใช้ในลักษณะแบบนี้ได้ นะครับก็ค่อนข้างไวแทนที่จะสุ่มเป็นแบบกงล้อกดทีละครั้งกดทีละครั้งเราก็สามารถเรียงลำดับนะครับของคนที่จะถูกถามมาที่ด้านซ้ายมือก่อนได้เลยหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับ3คนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นมีนานะครับแมนยูกาก้าเนี่ยเมื่อคุณครูถามคำถามออกไปแล้วก็ให้3คนนี้คิดส่วนใครจะตอบเป็นคนแรกนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเรียงตามลำดับที่สุ่มตรงนี้ก็ได้หรือใครคิดได้ก่อนจะตอบก่อนก็ได้อันนี้เป็นกลไกเล็กๆนะครับที่อยากจะแบ่งปันในการสุ่มชื่อในลักษณะของแบบการ์ดนะครับ มาลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแบบวิวนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับอ๋อรายชื่อที่สุ่มแล้วมันจะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะแล้วแต่ว่าคุณครูอยากจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบวงล้อเนี่ยมันต้องหมุนติ้ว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 นะครับกว่ามันจะหยุดก็อาจจะกินเวลาหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบการ์ดเนี่ยลากไปวางใส่ได้เลยนะครับโอเคผมจะลองกดดูนะ นี่นะครับในลักษณะแบบนี้มันก็จะขึ้นมานะครับถ้าเกิดเป็นแบบวงล้อหรือแบบวิวเนี่ยก็อาจจะตื่นตาตื่นใจหน่อยในกรณีที่อาจจะเรียกตอบคำถามคนเดียวเรียกออกมาทำกิจกรรมหน้าห้องคนเดียวเรียกออกมาปฏิบัติกิจกรรมให้คุณครูดูอะไรแบบนี้นะครับในกรณีที่ เป็นคนเดียวก็จะทำให้ตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับทั้งสองแบบนั้นไม่มีสูตรสำเร็จครับมีเพียงแค่คุณครูแต่ละท่านนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับ ในเรื่องของตนเองเหมาะกับกิจกรรมของตนเองหรือจะลองอะไรใหม่ๆก็ได้ซึ่งถ้าเกิดใครมีอะไรใหม่ๆไอเดียเจ๋งๆเกี่ยวกับการใช้วิธีการสุ่มมีกลไกมีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์มาล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันกับคุณครูท่านอื่นได้นะครับ มาถึงเมนูสุดท้ายก็เมนูของการจัดกลุ่มนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะกดคลิกจัดกลุ่ม1ครั้งนะครับเราจะใส่หัวข้อก่อนนะครับอย่างเช่นผมจะเขียนว่าเล่นเกมนะครับ โอเคแล้วก็จำนวนกลุ่มนะครับผมจะต้องการแค่3กลุ่มนะครับแล้วกดสร้าง แล้วก็กดโอเค1ครั้งนะครับ พอเราสร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะครับเราจะดูว่าอ๋อมันจะแยกเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือพอกดเล่นเกมปุ๊บก็จะขึ้นกลุ่มมาในลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากนะครับ นี่นะครับขึ้นกลุ่มมาในลักษณะแบบนี้นะครับลองกด Full Screen ดูซินะครับ อ๋อ Full Screen ก็จะชัดเจนขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราลองกดคลิกเข้าไปที่กลุ่มแต่ละกลุ่ม อ๋อก็จะมีการให้คะแนนเป็นกลุ่มได้ด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเนี่ยลองกด Well Done นี่นะครับก็จะให้คะแนนนะครับทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับได้คะแนนเป็นกลุ่มนะโอเคนะครับลองดูกลุ่มนี้ซินะครับ โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการกดนะครับสุ่มกลุ่มใหม่ก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสุ่มกลุ่มใหม่นะครับกดปุ๊บนะครับระบบก็จะทำการแรนดอมชื่อของนักเรียนนะครับเพื่อย้ายกลุ่มนะครับนี่นะครับ ถ้าเรากดไปที่เปิดตั้งค่าการจัดกลุ่มนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างอ๋อสามารถที่จะลบนักเรียนออกได้ในลักษณะแบบนี้ นะครับลบออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เช่นผมลบนะครับแล้วก็จะทำการเลือกกลุ่มให้กับนักเรียนเลยนะครับนี่สามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่น คนนี้ให้ไปอยู่กับกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ย้ายคนนี้นะครับเข้ามาที่กลุ่มนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเองนะครับ ค่อนข้างเยี่ยมนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ต้องการที่จะตั้งค่ากลุ่มแล้วก็ปิดในลักษณะแบบนี้ก็จะเข้ามาสู่กระบวนการของการจัดกลุ่มเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้นะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจับเวลานะครับเทคนิคของการจับเวลาได้เรียนรู้ถึงการสุ่มชื่อนะครับเทคนิคของการสุ่มชื่อแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงการจัดกลุ่มในรูปแบบต่างๆด้วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้กันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีครับและเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนครูท่านอื่นๆด้วยนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะเชิญชวนให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่1 2 3ลงมือสมัครสร้างห้องเรียนเพิ่มนักเรียนและลองเรียนรู้นะครับการใช้งาน tatugacamp tatugaclass นะครับตามที่ TeachdENT Share หรือจะลองเล่นดูด้วยตนเองก็ได้นะครับแล้วก็ลองนำไปใช้จริงนะครับในช่วงของการเปิดเทอมใหม่ปีการศึกษา 2566 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้หรือจะใช้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปีก็ได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยเดี๋ยวตามกันต่อที่ episode หน้าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆและน่าสนใจสุดๆไปเลยนั่นก็คือเรื่องของการมอบหมายงานนั่นเองครับ